อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ นักเรียนชั้นป สอง นะคะ ก็จะเรียนวิชาอะกออิดนะคะ กับคุณครูนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนวิชาอะกออิดนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านดูอาก่อนนะคะร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน วิชาอะกออิดวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะเรียนเรื่องที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วหนึ่งคาบนะคะ ใครจำได้บ้างคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ มาดูได้เลยนะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป อ่านะคะ บทที่สี่นะคะอัลลอฮฺตาลาผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ บทที่สี่นะคะอัลลอฮฺตาลาผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบทที่สี่นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่บทที่หนึ่งกันก่อนนะคะ บทที่หนึ่งอัลคอลิกูแปลว่าอะไรคะอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างอัลคอลิกูอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างนะคะอัลคอลิกูอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างใครยังจำไม่ได้จำนะคะต่อมาบทที่สองคือคำว่าอัลรอซากนะคะอัลรอซากูนะคะหรืออัลรอซากนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพนะคะ บทที่สามคือคำว่าอะไรคะ อ่าอันนาซิรูนะคะอันนาซิรูนะคะหรืออันนาซิรนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงช่วยเหลือนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงช่วยเหลือ บทที่สี่ที่เราเรียนไปคือคำว่าอะไรคะ อ่าอัลฮาฟิซูนะคะอัลฮาฟิซูนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองอัลฮาฟิซูนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองก็คือบทที่เราเรียนอยู่นี่เองนะคะ อ่านักเรียนมาดูนะคะใจความของเรื่องในกรอบสี่เหลี่ยมในหนังสือหน้าที่สามสิบสองนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อัลลอฮ์ตาลาทรงเป็นผู้ให้ความคุ้มครองที่ดีที่สุด อัลลอฮ์ตาลาทรงปกป้องท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเมื่อท่านถูกโยนลงในบ่อน้ำอ่าเหตุการณ์นี้เราเคยเรียนกันไปแล้วในวิชาตารีกตอนป หนึ่ง ใช่ไหมคะท่านนบียูซุฟถูกพี่น้องทำไมคะจับโยนลงไปในบ่อน้ำแล้วท่านนบียูซุฟตายไหมคะรอดอ่าท่านนบียูซุฟก็รอดชีวิตด้วยการช่วยเหลือด้วยการ การปกป้องของอัลลอฮ์ตาลานะคะ วันหนึ่งขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะกำลังพักผ่อนอยู่ ศัตรูผู้หนึ่งนะคะการพักผ่อนอันนี้ท่านนบีนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้นะคะหลังจากกลับจากทำสงครามนะคะศัตรูผู้หนึ่งนะคะก็เงื้อดาบขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำร้ายท่านนบีนะคะพลางกล่าวว่าตอบข้าสิใครจะปกป้องเจ้าได้ให้พ้นจากดาบของข้าได้ใครจะปกป้องเจ้าให้พ้นจากดาบของข้าได้ท่านนบีตอบว่าไงคะท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์ ทันใดนั่นเองนะคะ ดาบในมือของศัตรูเนี่ยก็ร่วงหล่นนะคะ ลงทันที ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ จึงหยิบดาบนั้นขึ้นมาแล้วก็ถามกลับไปว่าทีนี้ใครเล่าจะช่วยเจ้าได้อ่าถามกลับไปกับศัตรูนะคะ ใครจะช่วยเจ้าได้ล่ะตอนนี้นะคะศัตรูก็ทำไมร้องขอความเมตตาจากท่านนบีนะคะ และท่านนบีก็ทำไมยกโทษให้แก่เขาด้วยนะคะอ่ะ จากเรื่องราวอันนี้นะคะ บันทึกโดยท่านบุคอรีและมุสลิมนะคะ เมื่ออัลเลาะห์ตาลานะคะ ทรงปกป้องเราแล้วนะคะศัตรูที่เข้มแข็งที่สุด และอาวุธที่ทรงพลังที่สุดนะคะ ก็ไม่สามารถทำอันตรายเราได้นะคะ นี่คืออัลเลาะห์ นี่คือคำว่าอัลฮาฟิซูนะคะอัลเลาะห์ผู้ทรง คุ้มครองนะคะ ต่อมาเรื่องราวสอนใจจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วอัลเลาะห์ผู้ทรงคุ้มครองนะคะ คือเรื่องราวของอะไรคะอ่าอัลเลาะห์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ เห็นคำนี้แล้วนักเรียนนึกถึงคำว่าอะไรคะอินนัลลอฮะมานานะคะอัลเลาะห์ตาลาทรงอยู่กับเราเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนไหนคะอ่ามาทบทวนค่ะ ในช่วงที่ชาวมักกะนะคะ ได้ติดตามไล่ล่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ หลังจากที่ท่านเนี่ยนบีนะคะ ออกจากเมืองมักกะไปยังมะดีนะห์แล้วนะคะ พวกชายหนุ่มหรือชายฉกรรจ์นะคะจำนวนมากในมักกะเนี่ยถูกส่งไปเฝ้าดูทุกเส้นทางเลยนะคะ ทุกเส้นทางที่สามารถเดินไปเดินทางไปมะดีนะห์เนี่ยนะคะ แล้วเขาก็ตั้งรางวัลขึ้นมาว่าอะไรคะ ผู้ใดที่จับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เขาจะได้อูฐกี่ตัวคะ เขาจะได้อูฐร้อยตัวเป็นรางวัลอ่านะคะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ และท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำซูรนะคะ หนีมาแล้วนะคะ ก็มาพักซ่อนตัวที่ถ้ำซูรนะคะ แล้วก็มีกลุ่มผู้ไล่ล่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยตามมาจนถึงปากถ้ำปากถ้ำซูดนะคะ ที่ท่านอบูบักรกับท่านนบีหลบอยู่นะคะ พวกเขาเนี่ยก็เข้ามาใกล้ใกล้มากถึงขนาดที่ว่าอะไรคะ ผู้ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยสามารถได้ยินเสียงพวกเขานะคะ ท่านอบูบักรเนี่ยกังวลใจแล้วนะคะ กังวลใจเป็นอย่างมากนะคะ ท่านก็เลยพูดขึ้นกับท่านนบีว่าไง โอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ศัตรูจะเห็นเราแล้วนะคะ ท่านนบีก็เลยบอกว่าอะไรคะ ท่านนบีก็ยังคงสงบนิ่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ตอบกับท่านอบูบักรว่าอะไรนะคะ อย่ากังวลนะคะ แท้จริงอัลลอฮ์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ ท่านนบีปลอบใจท่านอบูบักรนะคะ โดยการบอกว่าลาตะฮซันนะคะ อินนัลลอฮะมานานะคะ อย่ากังวลไปเลย แท้จริงอัลลอฮ์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ จากนั้นนะคะ ท่านก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกข้างนอกถ้ำศัตรูนะคะ พูดว่า ไม่มีผู้ใดเข้าไปในถ้ำนี้หรอก ดูใยแมงมุมที่อยู่ปากถ้ำสินะคะอ่ะใยแมงมุมนะคะ อัลลอฮ์ตาลาทรงช่วยเหลือนะคะ ทรงคุ้มครองนะคะ ท่านนบีและท่านอบูบักรโดยให้ใยแมงมุมเนี่ยปิดปากถ้ำไว้ โดยใยแมงมุมเนี่ยไม่มีร่องรอยของการที่จะมีคนเดินเข้าไปนะคะ กลุ่มผู้ไล่ล่านะคะ ก็เลยปล่อยหน้าถ้ำนั้นไว้นะคะ ก็เดินจากถ้ำนั้นไปนะคะ อัลลอฮฺตาลานะคะทรงคุ้มครองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ท่านอบูบักรนะคะอ่าอันนี้คือเหตุการณ์นะคะเนี่ยแหละจากเหตุการณ์นี้แหละนะคะก็ทำให้เรานะคะรู้ได้ไงคะเอ่อขอมาอัพค่ะรู้ได้ไงคะว่าอัลลอฮฺตาลานะคะ ทรงเป็นผู้คุ้มครองอ่านะคะในเรื่องราวนี้เลยนะคะจะสามารถบอกเราได้ว่าอัลลอฮฺตาลาคือผู้คือผู้ทรงคุ้มครองที่แท้จริงนะคะอัลลอฮฺตาลาทรงอยู่กับเราทรงคุ้มครองเรานะคะทีนี้มาขึ้นบทเรียนวันนี้นะคะ สาระสำคัญนะคะจะอยู่หน้าที่สามสิบหกนะคะอ่ามาเรียนคำหลักกันก่อนค่ะคำที่หนึ่งนะคะอัลลอฮฺตาลาคำที่สองค่ะนกนะคะนกคำที่สามลูกแมว คำที่สี่สัตว์ดุร้ายคำที่ห้าความร้อนคำที่หกความหนาวคำที่เจ็ดดูอาคำที่แปดประตูคำที่เก้าหน้าต่างคำที่สิบทำอันตรายอ่ะถ้าดูจากคำหลักแล้วนะคะอ่ะหลายๆอย่างจะเป็นสิ่งที่สามารถทำอันตรายกับเราได้ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะใจความที่เกี่ยวข้องกับคำหลักเลยค่ะ นักเรียนจะเปิดหนังสือดูตามไปได้นะคะไปด้วยก็ได้นะคะอยู่ในหน้าที่สามสิบสี่นะคะหน้าที่สามสิบสี่นะคะอ่ะ มุสลิมนะคะศรัทธาว่าอัลลอฮฺตาลานะคะเป็นผู้ทรงคุ้มครองนะคะอ่ะเราต้องเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ศรัทธานะคะว่าอัลลอฮฺตาลาทำไมคะทรงเป็นผู้ที่ทรงคุ้มครองเรานะคะข้อที่หนึ่งนะคะคำหลักคือคำว่าอัลลอฮฺตาลานะคะ อัลลอฮฺตาลาเท่านั้นนะคะทรงเป็นผู้ให้ความคุ้มครองที่แท้จริงอ่ะอันนี้เราต้องเชื่อมั่นยึดมั่นนะคะว่าอัลลอฮฺตาลาเท่านั้นนะคะทรงเป็นผู้ให้ความคุ้มครองที่แท้จริงนะคะ สองนะคะคำหลักคือคำว่านกกับลูกแมว อัลลอฮฺตาลาทรงคุ้มครองนกในรังและลูกแมวในตะกร้านะคะแม้กับสัตว์นะคะก็ได้รับความคุ้มครองนะคะจากอัลลอฮฺตาลานะคะสองอัลลอฮฺตาลาทรงคุ้มครองนกในรังและลูกแมวในตะกร้านะคะข้อสามนะคะคำหลักคือคำว่าสัตว์ดุร้ายนะคะอัลลอฮฺตาลาทรงคุ้มครองเราจากสัตว์ดุร้ายและงูพิษ อัลลอฮฺตาลาทรงคุ้มครองเราจากสัตว์ดุร้ายและงูพิษนะคะสัตว์ดุร้ายในชุดที่นี้นะคะเยอะแยะมากมายตะขาบแมงป่องนะคะผึ้งแตนต่อนะคะหรือจะเป็นงูจำพวกงูที่เป็นงูพิษทั้งหลายนะคะเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรงคุ้มครองเรานะคะ ข้อสี่นะคะคำหลักคือคำว่าความร้อนกับความหนาวนะคะอัลลอฮ์ตาลาทรงคุ้มครองเราจากความร้อนและความหนาว อ่ะนะคะโดยทำยังไงคุ้มครองเราอย่างไรคะดูบรรทัดต่อไปค่ะ โดยให้เรามีความรู้ในการทำเสื้อผ้าที่เหมาะสมสำหรับฤดูร้อนและฤดูหนาว อ่าคุ้มครองเรานะคะโดยให้เราเนี่ยมีความรู้ใช่ไหมคะคุ้มครองเรายังไงให้สติปัญญาเรามานะคะคุ้มครองเราให้เราคิดนะคะหาวิธีว่าถ้าร้อนเสื้อผ้าจะเป็นอย่างไรนะคะหนาวเสื้อผ้าควรเป็นอย่างไรนี่คือความคุ้มครองของอัลเลาะห์ตาลานะคะ ต่อมาข้อห้าค่ะคำว่า ดูอานะคะคำว่า ดูอานะคะคำว่าดูอานะคะเราขอดูอาต่ออัลเลาะห์ตาลานะคะให้ทรงคุ้มครองเราจากความชั่วทุกรูปแบบนะคะแน่นอนนะคะเรานะคะต้องขอดูอาให้เราพ้นจากความชั่วทุกรูปแบบดูอานักเรียนอาจจะแบบครูคะเราจะขอว่าอะไรอ่ะจริงๆแล้วในกิจวัตรประจำวันนะคะนักเรียนอาจจะขออยู่แล้วนะคะการกล่าวอาอูซุบิลลานะคะก็เป็นการขอความคุ้มครองการอ่านดูอาเข้าห้องน้ำการอ่านดูอาออกจากห้องน้ำการอ่านดูอาออกจากบ้านการอ่านดูอาตื่นนอนทุกสิ่งแล้วแต่เนี่ยดูอาเบื้องต้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันนะคะคือดูอาที่เราขอความคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วร้ายทุกรูปแบบเลยนะคะ ต่อมาข้อหกค่ะประตูกับหน้าต่าง เราปิดประตูและหน้าต่างนะคะพร้อมทั้งขอให้อัลเลาะห์ตาลาทำไมคะทรงคุ้มครองเราอันนี้คือ อ่ะปิดประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะเหมือนบ้านเรานะคะเราก็รักษา อ่าระบบความปลอดภัยมืดมาแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้ววันอ่าช่วงมืดหรือช่วงโพเพเนี่ยเขาให้ปิดประตูบ้านหน้าต่างบ้านให้หมดนะคะเพื่อกันชัยฏอนนะคะเพราะชัยฏอนจะออกพลุกพล่านในช่วงเวลามักริบใช่ไหมคะและนะคะเราปิดประตูบ้านของเราเนี่ยเพื่อที่จะ save ในความปลอดภัยได้เลยคะขโมยนะคะหรืออาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ดุร้ายเนี่ยเข้ามาในบ้านเราถ้าเราไม่ได้ปิดประตูบ้านหรือหน้าต่างใช่ไหมคะอ่าเนี่ยนะคะเราปิดประตูบ้านหรือว่าเรา save ปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างแล้วก็ save บ้านเราอย่างดีแล้วนะคะเราก็ต้องขอดุอาให้อัลเลาะห์นะคะทรงคุ้มครองด้วยนะคะเราปกป้องบ้านเราแล้วนะคะแต่เราต้องขอต่ออัลเลาะห์ตาลาด้วยนะคะให้ทรงคุ้มครองบ้านของเราด้วยนะคะ ต่อมาข้อเจ็ดค่ะคำหลักคือคำว่าทำอันตรายนะคะหากอัลเลาะห์ตาลาทรงคุ้มครองเรานะคะจะไม่มีผู้ใดสามารถทำอันตรายเราได้นะคะอัลเลาะห์ทรงคุ้มครองเราไม่มีผู้ใดจะสามารถทำอันตรายเราได้ต่อให้ มีคนจะเดินเอาน้ำมาสาดเรานะคะถ้าอัลเลาะห์คุ้มครองเราก็ นะคะเขาก็จะไม่สามารถสาดเราได้น้ำก็อาจจะไปทางอื่นเกิดเหตุการณ์อื่นขึ้นนะคะเราก็จะไม่ถูกเพื่อนเอาน้ำมาสาดอย่างนี้อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะก็คือถ้ามีใครที่ประสงค์ร้ายกับเราอยู่นะคะแต่ว่า ถ้าอัลเลาะห์ทรงคุ้มครองเรานะคะก็จะไม่มีใครนะคะสามารถทำอันตรายเราได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่นักเรียนควรขอความคุ้มครองมากที่สุดคือใครคะใช่พ่อแม่ใช่คุณครูไหมคะอ่าอัลเลาะห์ตาลาเท่านั้นนะคะที่นักเรียนต้องขอความคุ้มครองนะคะ อ่า วันนี้นะคะวิชาอะกออิดนะคะเราก็เรียนจบนะคะเจ็ดข้อนะคะ นักเรียนมาดูมอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนอ่านหน้าที่ สามสิบสี่ ก็คือ เจ็ด ข้อเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ นักเรียนไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้จำนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้าที่ สามสิบห้า กับ สามสิบหก นะคะอ่ะสามสิบห้า เป็นแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนดูพร้อมคุณครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ใครคือผู้ให้ความคุ้มครองที่แท้จริง ตอบได้เลยไหมคะ ได้เลยง่ายมากนะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปสองสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนอยู่ภายใต้ ภายใต้อะไรคะ อ่ะภายใต้ความคุ้มครองของจุดจุดจุดนั้นมีสองคำตอบนะคะ ข้อสอง สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนอยู่ภายใต้จุดจุดจุดภายใต้ความคุ้มครองของของใครคะจุดจุดจุดอ่ะครูไม่บอกแล้วนะคะสามเราต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใดให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆ ขอจากใครคะอ่านะคะเรียนก็ต่อไปสี่หากอัลลอฮฺตาลาประสงค์จะปกป้องเราแล้วนะคะ ไม่มี ไม่มีอะไรคะอ่าไม่มีผู้ใดนะคะเขาเว้นมาให้ใช่ไหมไม่มีจุดจุดจุดสามารถอ่ะไม่มีผู้ใดสามารถอะไรคะจุดจุดจุดเราได้ สามารถทำอันตรายเราได้นะคะคำตอบทุกอย่างในห้าอ่ะสี่ข้อนี้นะคะ อยู่ในบทเรียนนะคะ ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ และหน้าที่สามสิบหกนะคะ เป็นกิจกรรมระบายสีนะคะคำว่าอัลฮาฟิซูนะคะอัลฮาฟิซูนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงให้อ่าอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ แล้วก็มีคำว่าความรู้นะคะ ข้างบนระบายสี ด้านหลังเป็นลายน้ำนะคะเขาก็ให้ระบายด้วยนะคะ เป็นการฝึกทักษะการระบายสีนะคะ ด้านล่างนะคะ เขียนตามรอยปะ อันนี้ก็เป็นการฝึกนะคะว่าเราโตแล้วนะคะ ไม่ได้จะฝึกว่าให้เราเขียนตรงอ่าเรา เขาฝึกนะคะ ต่อให้เราโตแล้วนะคะ ก็ฝึกอ่าด้าน เขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนักเรียนจะสามารถเขียนให้ตรงเป๊ะกับที่เขาให้มาเลยได้ไหมอ่ะนะคะนักเรียนก็ไปฝึกเขียนนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่สองหน้านะคะ วิชาอะกออิดวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์